ไอเอกมึงเป็นเพื่อนกู ห้องมันก็เหมือนห้องกู เจ้าตัวยังไม่ว่าอะไรเลย มึงกล้าดียังไงมาว่ากูฮะ
แต่ว่าห้องทำงานของคุณอยู่ข้างล่างนะคะ
กูจะนั่งตรงไหน มันก็เรื่องของกู ถ้ามึงไม่อยากโดนไล่ออก มึงก็ทำตัวให้มันน่ารักน่ารักหน่อย สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เฮ้ยไอเอก เต๋อ เป็นมึงได้ไงวะเนี่ยอย่าบอกนะ ว่าเนี่ยบริษัทของมึง
ใช่
โอ้โห โคตรโชคดีเลยว่ะมีเพื่อนเป็นเจ้าของบริษัท
โชคดีอะไรกัน เพื่อนคือเพื่อน งานคืองาน
แต่งานเนี้ย มึงต้องช่วยกูนะเว้ย
ทำไมวะ
ตอนเนี้ยพ่อกูกำลังป่วยหนัก ต้องฟอกไตทุกอาทิตย์ ค่ารักษาครั้งหนึ่งต่ำๆก็หลายหมื่น แม่กูก็แก่จนเดินไม่ไหวแล้ว ตอนเนี้ยกูดันมาตกงานอีก ไปสมัครที่ไหนเขาก็ไม่รับ มึงต้องช่วยกูนะเว้ย
ปกติกูไม่เอาเรื่องส่วนตัวมาเกี่ยวข้องกับงานนะ เรื่องนี้กูเข้าใจมึง
กูไม่รู้จะทำไงแล้วจริงๆว่ะ
โอเค กูรับมึง พรุ่งนี้มาเริ่มงานได้เลย
ขอบใจมากเพื่อน
ตั้งใจทำงานล่ะ
ครับหัวหน้า
สวัสดีครับ
มึงจะเสียงดังหาป้ามึงเหรอ
ผมขอโทษครับ
เดี๋ยวก็ให้เพื่อนกูไล่ออกแม่งเลย
ขอโทษนะครับพี่ ทางบริษัทเรามีกฎว่าห้ามนำอาหารเข้าไปกินครับ
นี่มึงรู้เปล่า กูใคร
ผมต้องขอโทษจริงๆครับผมปล่อยให้คุณนำอาหารเข้าไปไม่ได้จริงๆครับ
มึงกล้าห้ามกูเหรอ มึงอยากโดนไล่ออกใช่ไหมฮะ
แต่ผมทำตามหน้าที่ผมเฉยๆนะครับ
ได้ งั้นมึงก็แดกแทนกูแล้วกัน แดกเข้าไปแดกเข้าไป แดกเข้าไป แดกนี่แดกเข้าไปเลยแดกเข้าไป มึงแดกเข้าไปแดกเข้าไป อย่ามาเก่งกับกูอีกนะ จำไว้ กระจอก นี่ป้า ชงกาแฟมาให้กูแก้วนึงดิ
ค่ะ กาแฟค่ะ คุณคะรบกวนเอาขาลงจากโต๊ะด้วยค่ะ มันเป็นห้องทำงานของคุณเอกนะคะ
ไอเอกมันเป็นเพื่อนกู ห้องมันก็เหมือนห้องกู เจ้าตัวยังไม่ว่าอะไรเลย มึงกล้าดียังไงมาว่ากูฮะ
แต่ว่าห้องทำงานของคุณอยู่ข้างล่างนะคะ
กูจะนั่งตรงไหน มันก็เรื่องของกู ถ้ามึงไม่อยากโดนไล่ออก มึงก็ทำตัวให้มันน่ารักน่ารักหน่อย
เป็นเพื่อนกันยิ่งต้องให้เกียรติกันไม่ใช่หรอคะ
สงสัยต้องตบผู้หญิงแล้วมั้งกู
คุณมิ้นครับ เป็นอะไรหรือเปล่า คุณลงไปล้างตัวก่อนไป
ค่ะ
เฮ้ยเพื่อน มึงมาก็ดีแล้ว พนักงานของมึงแม่งไม่ได้เรื่องเลยเดี๋ยวกูหาให้ใหม่
มึงหุบปากเลยนะ เพิ่งเข้ามาทำงานวันแรก ก็ทำให้บริษัทกูวุ่นวายไปหมด
เฮ้ย แค่ทดสอบความสามารถของพนักงานเฉยๆนะ
มึงมีสิทธิ์อะไรมาทดสอบพนักงานของกู
ของเพื่อน ก็เหมือนของเรา นี่กูทำเพื่อบริษัทนะเว้ย
กูจ้างมึงมาทำงาน ไม่ใช่มาทำลาย กูรับมึงเข้ามาทำงาน เพราะเห็นว่ามึงลำบาก ทั้งตกงาน และต้องดูแลพ่อที่ป่วยหนัก แม่ที่เดินแทบจะไม่ไหว แต่มึงกลับตอบแทนกูแบบนี้เนี่ยนะ
ใจเย็นเดี๋ยวเพื่อน มึงจะไปแคร์ไอ้พวกชั้นต่ำทำไมวะ
ทุกอาชีพที่สุจริต คืออาชีพที่มีเกียรติ ก่อนที่กูจะรับมึงเข้าทำงาน มึงตกอับยิ่งกว่ารปภ.
แต่พอมึงได้งานหน่อย มึงกลับทำตัวเป็นงูพิษ
ไม่ใช่อย่างนั้นนะเพื่อน
เพื่อน งั้นกูขอพูดในฐานะเพื่อนละกัน การที่มึงดูถูกคนอื่น ไม่ได้ทำให้มึงดูสูงขึ้นนะเว้ย จำไว้นะเต๋อ ถ้ามึงคิดว่ามึงเป็นคนดีอ่ะ อย่าไปเที่ยวดูถูกคนอื่น แต่ถ้ามึงคิดว่าคนอื่นไม่ดีอ่ะ จงมองตัวเองว่ามีอะไรดีกว่าคนอื่นบ้าง บริษัทนี้ไม่ต้องการคนที่มีทัศนคติห่วยๆแบบมึง เชิญออกไปจากบริษัทกู
เฮ้ยเอก ให้โอกาสกูอีกครั้งหนึ่งนะ กูสัญญากูจะไม่ทำแบบนี้อีก แล้วกูจะรีบไปขอโทษทีละคนเลยนะนะนะเอกกูขอร้อง
โอกาสกูให้เฉพาะคนที่เห็นค่าของมันเท่านั้น เชิญ
เฮ้ยเพื่อน
ออกไป